สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันความหวังนะคะ ความจินตนาการนะคะ นะในช่วงนี้ด้านของการงานนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะงานประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ หรืองานเขาเรียกว่างานประเภทไหนก็เราก็ยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ6เหรียญเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ จิตใจดีงามนะคะนะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทาน ด้านของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบมายืมทางการเงิน แต่อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นบุตรหลานบริวาร อาจจะเป็นคนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงได้ด้วยนะคะ จตริกนะคะ ความละเอียดความรอบคอบ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ เกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่าง ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะทำอะไรมีความละเอียด และก็รอบคอบดี เขาเรียกว่ามันสมองที่ดีนะคะ6ดาบนะคะ มีดวงเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเล เรียกว่ามีดวงเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้า หรือบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ ทางด้านสุขภาพของคนวันอาทิตย์ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันด้วยนะคะนะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ สุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็เป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เขามาจากแดนไกลนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข2616นะคะ2616นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินดาบนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ นะการเดินทางนะคะขับรถค่อนข้างจะเร็วขับรถช้าๆนะคะ8ถ้วยนะคะ การพักผ่อนนะคะของคนวันจันทร์ใครหลายๆคนเขาเรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาหรือติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะนะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังเกี่ยวข้องกับความดันนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะปวดหัวไมเกรนมึนๆงงๆพวกนี้นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะนะมีอาการง่วงก็ต้องจอดนะคะ The World นะคะการงานนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะงานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะนะใครค้าขายเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะเกี่ยวข้องกับของสวยๆนะคะเกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงหรืออาหารเสริมพวกนี้นะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะเน้นและสดหน่อยนะคะจะยิ่งดีนะคะ มีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครบางคนกำลังทำวีซ่าอยู่ในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับการเดินทางจะได้รับข่าวดีนะคะรวมทั้ง The World นะคะเรียกว่ามีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ3ถ้วยเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะนะใครหลายๆคนเขาเรียกว่างานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นะคะดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำกันเลยนะคะนะก็ต้องพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะหมดไปกับการกินการทานหมดไปกับเขาเรียกว่าคนในครอบครัวนะคะนะหมดไปกับความสุขซะส่วนมากนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่แฮปปี้ดีนะคะแต่สำหรับบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากอยู่กันคนละที่หรือเปล่านะคะหรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันทำงานเข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข 0813 นะคะ 0813 นะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ3ถ้วย6ไม้เท้า7ไม้เท้า The Sun คนวันอังคารดวงดีนะคะนะด้านของการงานนะคะนะจะประสบผลสำเร็จนะคะใคร หลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าทำงานทั้ง7วันนะคะนะมีความขยันมีความเพียรพยายามมีความกระตือรือร้นมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนอัพนะคะสำหรับใครที่ทำอยู่แล้วใครว่างงานมีโอกาสได้งานอาจจะได้บริษัทที่มั่นคงหรือมีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าดวงของเราจะมีอะไรเข้ามาแบบ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะเดอะซันขึ้นมานะคะก็เรียกว่าแสงสว่างกำลังจะเข้ามานะคะนะใครเป็นโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะนะพบคนถูกใจหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสหรือใครที่คบอยู่แล้วนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานอยู่หรือเปล่านะคะนะเขาเรียกว่าเดอะซัน3ถ้วยนะคะมีโอกาสแต่งงานนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ นะคนวันอังคารมองโดยรวมแล้วนะคะการงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนะคะดีนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากพระ24มีเลข3 6 7 9นะคะ3 6 7 9นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Death คนวันพุธนะคะในช่วงนี้นะคะเครียดเลยนะคะนะบางคนก็เรียกว่าอยู่กับความเครียดนะคะความทุกข์ใจความทรมานใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะบางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ นะในช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพไว้ด้วยนะคะบางคนเครียดมากๆนะคะความเขาเรียกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรือมีอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ The Hierophant นะคะนะบางคนเครียดกลุ้มอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรนะคะอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะดีนะคะนะถ้ามีเวลาก็หาเวลาไป ทำบุญนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับวัดนะคะสถานโบราณสถานวัตถุนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาหรือใครหลายๆคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ 10 ดาบนะคะ คนวันพุธนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพได้ด้วยนะคะงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะ4ถ้วยสุขภาพของตัวเองก็ต้องระวังด้วยนะคะอย่าประมาทนะคะนะแต่ยังไงเราก็ยังมี พระสังฆราชเดอะไฮโรเฟนนะคะนะก็ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นหรือไปเจอหมอดีหมอเก่งนะคะมีโอกาสที่จะอาการป่วยของเราก็จะดีขึ้นนะคะ นะคุณผู้หญิงนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ มดลูกนะคะนะหาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะนะมดลูกรวมทั้ง ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะนะบางคนก็เรียกว่า ปวดหลังได้ด้วยนะคะปวด กระดูกสันหลังนะคะ ประเภท กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนพวกนี้นะคะก็ต้องดูแลนะคะ ส่วนทางด้านของสิ่งต่างๆนะคะในช่วงนี้ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ4ถ้วยเดอะเดท10ดาบนะคะนะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจไปเสียหมดนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยนะคะนะอยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครนะคะนะอยากไปวัดอยาก เขาเรียกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิดีนะคะในช่วงนี้นะคะขอให้เวลาหาเวลาไปทำบุญกับ งานศพหรือว่าผ้าขาวห่อศพโรงพยาบาลสงฆ์นะคะหรือว่ามูลนิธินะคะนะจะยิ่งจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะการทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างนะคะหรือคนขายประกันนะคะหรือแม้กระทั่งหมอดูงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะมากแต่ถ้าไม่ใช่งานทางด้านนี้ระวังเกี่ยวกับการเงินที่มันติดขัดนะคะมีโอกาสหยิบยืมทางการเงินนะคะจากคนอื่นจากหนี้นอกระบบหรืออยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะนะรวมทั้งนู่นฟังนี่ฟังนู่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะนะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คำพูดการทะเลาะการขัดแย้งนะคะทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจไปหมดนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้ก็เขาเรียกว่ายังโสดยังอยู่ในช่วงของโสดนะคะอยากจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินเสียมากนะคะส่วน โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากพ่อ24นะคะมีเลข3504นะคะ3504นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ สามไม้เท้าการงานมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะใครหลายๆคนนะคะคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะอยากจะเพิ่มงานนะคะหรือทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะนะเดวิลนะคะนะกิเลสนะคะเข้ามาเยอะแยะไปมากมายนะคะอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ในช่วงนี้นะคะของคนวันพฤหัสระวังนะคะจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้หรือมีโอกาสที่จะมีคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวงเราได้นะคะนะยังไงนะคะต้องระวังนะคะแม้แต่กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็ต้องระวังนะคะนะพวก Devil พวกนี้นะคะมาประกบตัวเรานะคะเขาเรียกว่า อาจจะมีคนเข้ามา หลอกลวงนะคะได้ด้วยนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสเริ่มงานนะคะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ สามดาบนะคะระวังอารมณ์ระวังคำพูดระวัง คำพูดของเราจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะสามดาบเดวิลนะคะถ้ามีอารมณ์ขึ้นมาจะไม่ยอมนะคะเขาเรียกว่าอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะนะต้องใจเย็นๆให้มากนะคะสุขภาพนะคะ ใครที่ ดูดบุหรี่หรือว่ากินของมึนเมานะคะระวังเจ็บคอในช่วงนี้นะคะมีเสมหะนะคะรวมทั้งระบบทางเดินหายใจติดขัดนะคะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อาโคจรกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะนะมีโอกาสดริ้งดื่มของมึนเมานะคะรวมทั้งมีโอกาสเจอคนถูกใจในสถานที่อาโคจรแต่เป็นความรักที่มันฉับฉวยนะคะเขาเรียกว่า one night stand ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีโอกาสเสียตัวได้นะคะนะเขาเรียกว่าอาจจะ หลอกลวงประเภทนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็อย่างที่บอกนะคะระวังอารมณ์คำพูดนะคะนะการปากเสียงไว้บ้างนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24มีเลข3513นะคะ3513นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ Temperance นะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะชีพจรลงเท้านะคะนะมีดวงเดินทางนะคะมีดวง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างด้านของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะนะคะด้านของการงานนะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือทางด้านประเภทบริการนะคะจะพูดจะคุยจะ ติดต่อจะเจรจานะคะนะการติดต่อการสื่อสารดีนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะ ไฮโดรเฟนจิตใจดีงามนะคะอยากเขาเรียกว่าชอบทำบุญชอบสวดมนต์ชอบเข้าวัดชอบปฏิบัติธรรมนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะหรือไป สวดมนต์ขอพรนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ราชินีเหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะคุณก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาเหมือนกันนะคะรายจ่ายเยอะแต่ก็มีเงินเข้านะคะนะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารจะพูดจะคุยช่วงนี้สำเร็จนะคะ Tower นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่อยู่การโยกย้ายที่อาศัยการโยกย้ายงานบางคนนะคะมีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะนะแต่คุณก็มีโอกาสที่ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีงานใหม่เข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ของคนวันศุกร์นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ นะให้ เขาเรียกว่าต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางนะคะมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะนะมี Tower นะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องระวังหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมรถนะคะมีโอกาสนำรถเข้าอู่เปลี่ยนแปลงอะไหล่บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ โชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะรวมทั้งยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข4506นะคะ4506นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Star นะคะไพ่แห่งความหวังนะคะไพ่แห่งความสุขนะคะบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ นะด้านของการงานนะคะนะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัว นะคะ มีชื่อเสียงเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะหรือของเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะของสวยๆอะไรประเภทนี้นะคะนะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์นะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานที่มีความมั่นคงมีดวงได้งานใหม่มีดวงเริ่มงานใหม่ นะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ในช่วงนี้ของคนวันเสาร์นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาจะอะไรกับใครนะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะเขาเรียกว่าคนฟังฟังแล้วมีความสุขระรื่นหูนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับด้านบริการยิ่งดีนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ นะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารการกินการทานคนหมู่มาก นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านมีโอกาสไปพักผ่อนในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข7061นะคะ7061นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนวันเสาร์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ